สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้พี่แบมจะพามาปิ้งย่างนะจ๊ะ มาแคมปิ้งนะจ๊ะ มาเที่ยวพักผ่อนพักร้อน 1 อาทิตย์ พ่อใหญ่รัฐซื้อไส้กรอกจากเยอรมันอร่อยมากจ้า เราไปแวะเยอรมันกันมาค่ะ เราก็จะมาปิ้งย่างให้ดู บรรยากาศเราก็เก็บมาให้มาฝากกันค่ะ ดูสิคะ อันนั้นบ้านสำนักงานค่ะ เจ้าของบ้านเขา เจ้าของแคมปิ้งเขาก็อยู่ข้างบน ส่วนเราจะถ่ายรอบๆไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ สิทธิเสรีภาพของเมืองนอก ป้ายทะเบียนรถเขาก็ห้ามถ่ายจ้ะ เขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายนะ ที่เห็นเห็นถ่ายได้ เจ้าของเขาไม่รู้นะคะ อันนั้นเป็นโรงอาหาร ถ้าเขารู้เขาเห็นเราถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย เขาจะเดินมาถามเราเลยนะว่า เธอได้ถ่ายฉันไปด้วยหรือเปล่า เธอได้ถ่ายทะเบียนรถฉันไปไหม ถ้าเธอถ่ายเธอปิดเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย พี่แบมก็เลยบ่ได้มาเที่ยวเมืองนอก ทำยูทูบเมืองนอกก็ยากนะจ๊ะ พี่แบมก็ค่อนข้าง เพราะว่าเดนมาร์กกฎหมายเขา เราก็ต้องเคารพกฎหมายเนาะ แต่ทีนี้ว่าเราก็เลยตัดปัญหา พี่แบมก็เลยบ่ถ่ายหยังมาให้เบิ่งดอกจ้ะ นอกจากจะมีตัวละครอย่างแฟนอย่างเงี้ย มีเรานั่งกินข้าวคุยเม้าท์มอยไปอย่างเงี้ยก็ได้จ้ะ แต่ถ้าเป็นไปถ่ายบริเวณมีเด็กเล่นวิ่งเล่น มีคนเดินมาอย่างเงี้ย มันถ่ายไม่ได้หรอกจ้ะ เห็นไหม ถ้ามีคุณยายเดินมาอย่างเงี้ย คุณยายก็จะ ถ้าเขามองเรา เขาจะถามว่า เธอได้ถ่ายฉันไปไหม โอ้ย เราก็ซื้อปิ้งย่างมาย่างกันค่ะ พ่อใหญ่รัฐหิวข้าวนะจ๊ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ดูจ้า ไปเที่ยวแคมปิ้งก็จริงจ้ะ มาเที่ยวแคมปิ้งเมืองซุนบอร์ติดกับเยอรมันจ้ะ เรามาหลายครั้งแล้วแคมปิ้งนี้ เราก็ชอบบรรยากาศ นี่ค่ะ